มันจะพายเขียวอย่างเดียวเลยนี่
คนกันกำลังเหมือนเลย
เห็นขนุนแหม่ กินเขาเลยเด็มีแต่ลำ
มันหาไม่ได้ไม่มีเดี๋ยว ตกกินเลยเดี๋ยว ไปนานนะ
แสดงว่าเขาเลยใช่ไหม
ก็มันก็เป็นช่วงๆเวลาเขาจริงเอาจังมันก็เครื่องเอาจริงเอาจังคือกันถ้าเวลาไม่เอาจริงเอาจังก็
อืม
เล่นๆหัวมันก็ไม่ค่อยเข้าคือกัน แต่กินแล้วเอาทัน ถ้าผูกเบ็ดใหม่อะไรนี่มันก็ได้เร็วอยู่
อืม จะเบ็ดเก่าก็ไม่ค่อยดี
เบ็ดเก่าทุบทุบสองทีไม่ติดก็คือจบเลย
มันไม่ติด
หาเสียเวลาอย่างเดียว
นี่ติดติดตั้งเสือพร้อมเนาะ
ใช่โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยเลยที่นี่
คมมาก
เอา ขณะไหนล่ะ
ไปไป ก็มันจะเริ่มลงเล่นน้ำแล้วนะ
อืม
คนก็มีทั้งคนหาปลา มีทั้งคน มามาคอยจ้องเล่นน้ำ
ว่างๆก็มาหาดูครับตกปลาสอยครับอีกแหละวันนี้ ตกปลาสอยแกะ
แกะอีแกะ อีแกะอีแกะ กินอีแกะอีแกะ
อืม น่าจะแล่ทุนไม่เห็นนะครับ
กินแล้วครับ
ทุนมันน้อยแล่ไม่เห็น
ใช่เห็นกินแล้วครับบอกกัน
มันต้องซูม เนี่ยตัวใหญ่ๆครับ จะได้เลย
ตัวกำลังงามอยู่โอเคอยู่ ครับมีไผ่เขียวก็ผสมกระดำ มาจากร้านเอ่อ อะไรร้านไหนลืมไปลืมเจ้าของชื่อเล่นน่ะนะ
เลนฟิชชิ่ง
เออเล่นชิปปิ้งอะไรนี่แหละซื้อเหยื่อมาได้ไหนครับใครใครต้องการ
เลนฟิชชิ่ง
เหยื่อที่กินที่ตกดีที่สุดก็ไปหาเลนชิปปิ้งนะครับบ้านพระ เหยื่อเขาแน่นอนเลยครับเหยื่อแน่นอนมากตกทุบกินปั๊บ แต่ว่าระวังใจจะดูที่ถอยกินนี่แหละครับ
อืม
ถ้าเอาจริงเอาจังก็โอเคอยู่พอได้อยู่วันหนึ่งห้าหกโล สิบโลก็ได้ถ้า
ถ้าเร็วๆ
ถ้าเร็วๆถ้าถ้าถ้าทำไม่เร็วถ้าถ้าสองคันไม่ต้องมาแล้วเด้อสองคันยุ่งกันหมด
ถ้าทำเร็วๆ
นี่เขาไปบ้านละห้าโล ทุกเช้ามาหาเที่ยงก็ได้ห้าโลแล้วเอาไปบ้านแล้วห้าโล มันมีอุปสรรควัสดุครับวัสดุหลาย ปุ๊บมันอาจจะมองไม่เห็นขอทุนมันน้อย แต่ทุนจริงเลี้ยวครับบ้านช่างเลนมีขาย เอ้ยเลนชิปปิ้งมีขายครับ ถ้านานๆกันนี่ก็จะดูเขา ยิกแล้วครับ
อืม ลงรูปทีเดียวได้ง่ายดีเนาะ
ใช่ ถ้าอย่างนี้ก็โอเคอยู่ครับก็เรื่อยๆ ครับถ้าเราตกสามารถพูดแต่ปั่นเหยื่อได้เร็วๆนี่ก็โอเคอยู่ แป๊บเดียวก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็โลนึง ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก ตัวใหญ่ๆทั้งหน่อยก็ จักสิบนาทีก็ได้โล ที่ไม้ก็ไม่ต้องอ้อยดอก
ตุกหาตุกไปเนาะ
ตก ตกไปเรื่อยๆ ที่พอจะเขาแล้วก็จะเขาไปเรื่อยๆปลาซอยอยู่เป็นฝูง สนใจมาเด้อครับ แถวสารพี ตลอดยันไปดอนทยุงยันไปบ้านพระ
ตรงสะพานเนาะ
ตกตกได้มกตกใช่
ตรงนี้อยู่ตรงสะพานพอดีเลย
ใช่ตรงนี้อยู่ตรงสะพานข้ามไปถ้าจะไปบ้านพระ
สะพานท่าพี
ทางข้ามไปไง
อ๋อ
ก็ถ้ามีชะโดกวนก็จะนานหน่อยถ้าไม่มีชะโดกวนก็ ก็ไม่นาน ในตอนน้ำนิ่งๆกันนี่ก็
นิ่งเลย
เออโอ้เดี๋ยว
จะดูมาเลย
เหยื่อ เดี๋ยวพี่ชิมหน่อยมัน รู้สึกว่าจะเบ็ดพันๆนิดนึงจริง ไผ่เขียวมีบันมีเลนชิปปิ้งมีอยู่บันพระขายตรงหัวโขง
อันนี้มัดเอาเองนี่ทุน
มัน
หรือซื้อ
ก็ ก็ทำ
คือยาวคือมัดยาวนะ
ซื้อมาอุปกรณ์ ก็มัดเอง ทุกเรื่องตัวเองที่ชอบ
อืม
มันเลยมันชอบไม่คือกัน
อืม
คือมัดสั้นมันไม่ได้นู่นคือฟุ้งปลาใช่ไหมฟุ้งก็ใส่เขาเป็นฟุ้งฟุ้งเลย
อืม มันเกาะข้างนอกนะ
ใช่ ถ้าตกปั๊บก็จะกินเลยครับ เออถ้าตกเขาฟุ้งก็จะกินเลย ช่วงเขากินนะ ชุบ
จะลงนี่ละ
หาย กูไปแล้วครับกินแล้วครับนะ เอาขอฝากติดตามช่วยช่อง YouTube ฝากติดตามช่อง YouTube ช่างออเดอร์ มีให้ดูหลายคลิป
โยงวางก็มาหาตกกันครับปลาซอย เยอะแยะเลย
อากาศมันร้อน ก็ดีกว่ามานั่ง
ดีกว่าอยู่เล่นเฉยๆ อากาศร้อนใต้ร่มไม้นี่ครับ
ตรงไหน
ต้นช้ำช้าเนี่ยก็ต้นอะไร
เอาเรียกกันหลายอย่างพวกกามปู
เนี่ย
คนภาคกลางก็เรียกต้นกามกามปูเหมือนต้นก็เหมือนต้นจานแหละครับบ้านผมต้นจานเนี่ยต้นในภาคกลางเขาเรียกต้นทองกวาวอ่ะไปทางเหนือมั้งต้นทองกวาว ลูกก็จะกินนี่แหละครับ ต่อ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 ลุบกินนี่แหละครับ ก็พอได้ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยครับนี่สดๆเลย
กินทุกบอลเลยเนาะตรงไหนก็กินเนาะ
ก็ ก็พอได้เรื่อยๆทุกที่
ดูแล้วมีคนตุกตลอด
แต่แต่บางที่บางที่ก็บางที่ก็ไม่กินดอกบางที่ก็ ถ้าเบ็ดกินดีๆก็มีแต่คนแอบลักมองแอบบานแหของเขาก็ ก็เลยก็ป๋าก็กลัวหน่อยหนึ่งถ้าบนไหนที่
<laughs>
ไม่มีคนกวนก็ จะกินเรื่อยๆ เอานี่ก็ ตั้งเวลาได้เลยครับนี่นานนานจะไม่เกินนาที นาทีไม่เกินหกสิบวิ อ่ะจะขี้โม้ไปหรือเปล่าว่าไม่เกินหกสิบวิ ถ้าเจอชะโดก็อย่าว่าจะ ไม่เกินหกสิบวิเลยครับ เป็นชั่วโมงก็ไม่กินเนี่ยโอ้มาจริงๆชะโดมาแล้ว
อืม
ชะโดเข้ามาแล้ว
นี่ตัวเลยเนาะ
ใช่พอชะโดเข้าปั๊บเงียบเลย เอาได้
น้ำมันดิ่วเลย
ได้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวตีใหม่ชะโดเข้าแล้ว โอ้ใครตอนตีมานี่ตีมาให้โดนี่
<laughs>
เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ค่อยดีเบ็ดพันด้วยเดี๋ยวตีทำไม ลองจับเวลาเลย ลองจับเวลาดู มัน ลมลมลมน่ะมันมองไม่ค่อยเห็นทุ่น
อืม
อ่านิ่งๆกันนิ่งๆจะมองเห็นทุ่นก็จะจะจะเร็วหน่อย ถ้าจะรู้ว่าเขาเงียบจ่อยแล้วออดเอ้ยเออมาก็มาแล้ว ก็ทุบ อ่ะไม่ไม่ทุบหรอ ไม่อีกแล้ว ว่าว่าจะคุยไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวหมด เดี๋ยวใส่ไม่เต็มที่ หมดก็ขึ้นไปกินทางมันไม่เป็นไรต้นไม้ เออ เยอะหมดถ้าเยอะร่วงปุ๊บแล้ว มันลุกไปรอบนึงแล้วไม่ ไม่มีซ้ำหรอก ไม่ค่อยมากินซ้ำหรอกเหลือแต่ตะกอ
นั่นแกจะขั้นสองขั้น
ฮะ
แกจะขั้น
สองขั้น
แลไม่เห็นทุนไว้เนาะ
ถ่ายมองไม่เห็นเลย
นั่นแหละ
ก็ไป
กินแล้วทีนี้
ไปไปต้องเอาอย่างนี้ดิ ต้องให้มั่นใจสักหน่อยถ้าเราไปปล่อยรุดที่ท้องที่ก็กินแล้วก็ไม่ค่อยนั่นดิ กินเชิงระแวงดิ ถ้าไม่ให้กินไม่ให้กินจริงๆนี่แต่ไปวัดก่อนเนี่ยก่อนหลังไปนี่เชิง ดูใหญ่ดิ
มาทุ่นใหญ่ในตะท่อน อ๋อ แลไม่เห็นทุ่น มันเป็นเป็นฝ้าเนาะ
เป็นเป็นฟ้าสะท้อน
เป็นไงดูลองดูที่นี่ เนี่ยครับเทียนเล็กหน่อยตุ๊กปลาก็มีครับ คนตุกเต็มปลาก็หลาย ลอยเขาอ่อยไว้นี่นี่
ลอยอ้อยใน
เนี่ยอ่อยเองเลยเนี่ย ฟังหนุนลอยเขาตุกคือกันใช่ไหม เคยตุกได้วันหนึ่งได้จักโล
ลู
ไม่ไม่เกาะเลยเนาะเบ็ดมันตัวเดียวไว้เนาะ
เดี๋ยว
ลอยทุนทำเองเนี่ยไอ้ตะกร้อเนี่ย ทำเองไหม
ก็สี่เข้ามา
เนี่ยมันยังใหญ่เนาะ ปลาก็ดำมืดเลยนะเนาะ แหม ซูมให้เห็นไม่ได้ครับมีปลาอยู่เต็มเลย เสียงเขามีอะไรกันไหนเนี่ย
อยู่แล้ว
ติดแล้วติดแล้วเนี่ย เบ็ดตัวเดียวไว้เนาะ นี่ครับเบ็ดตัวเดียว ได้แล้วครับ เสียงก็วัดดอนตะยุงนี่เขามีงานเนี่ย
ไม่รู้เขามีเขาเตะบอลหรือเปล่า
นี่ นี่ใกล้ๆตรงนี้ก็มีนี่เนาะ
นานทีมันจะอยู่
อืม นี่เห็นเขาตกสามสี่ห้าเลยเนาะ
ต้องร้อนที่ตรงนี้
อืม ไม่อยู่ เนี่ยเด้ นี่ได้อยู่แท้ โอ้
เออรู้แล้ว
รู้จอยโอ้เนาะ เทียนเด็กน้อยตุกปลาซอย หรือมาไก่แล้วนี่ตุกนี่ก็ได้ดอกนี่ <laughs> เบ็ดมันหน่อยไว้เนาะ เบ็ดหน่อยตัว
เบอร์ห้า
อืม
เบอร์สี่มีตอนนี้
เราจะโดตีข้างๆครับ